อะไรของคุณเนี่ยเขาไปทำงานกันคุณมาง่วงเลยเนี่ย
ง่วงแล้วอะพี่
จริงเหรอเป็นจริงอ่ะทำงานปุ๊บ
เอ้า
อ้าว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจอกับพวกเรานะฮะทุกวันเวลานี้เวลาเดิมนะฮะ
ฮะ ครับวันอะไรครับ
วันอะไรไม่รู้นะฮะแล้วแต่พี่ออฟครับผม <laughs> นี้พวกเราจิมมี่ทอมมี่
ครับผม
ครับผมทอมมี่สิทธิโชคครับ
ฮะ <laughs> ผมจิมมี่กายนพันธ์ โอ้คุณมาเวนี้เลยเหรอ
มาเวนี้แล้วมาเวเดิม
มาเวแบบไม่ตั้งหลักเลยนะ
ได้ฮะครับผม
ทอมมี่สิริโชคนะฮะ
ครับผมจิมมี่การกิจนพันธ์นะจ๊ะ
ครับผม
จะเรียกผมว่ามี่มาตลอด
มี่
มี่
เออ
จิมมี่ใช่ไหมแต่คือไม่มีใครที่ลงท้ายด้วยมี่มาก่อนในห้องอ่ะก็คือจะเป็นแค่ผมคนเดียว
เรียกจิม อืม
มันก็เรียกกันว่ามี่ไอ้มี่ไอ้มี่เนี่ยคำเนี้ยคือแบบทุกวันนี้ผมเล่นเกมกับเพื่อนยังใช้คำว่ามี่อยู่เลยก็คือแบบกลายเป็นคำติดปาก
เออ เออ ของผมก็เป็นที่บอกว่าจะมีเพื่อนจะมีสองแบบเรียกทอมกับเรียกมี่ใช่ป่ะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเรียกแบบเป็นมี่เออมี่ถ้าเพื่อนสนิทแบบสนิทอยู่ด้วยกันบ่อยๆจริงๆอ่ะถึงจะเรียกทอมไว้แต่จริงๆก็โอเคนะมันเพราะมันก็เป็นชื่อที่มันเกี่ยวกับเชื่อมโยงทั้งคู่เข้าใจป่ะ
อ่าฮะ มี่ใช่ไหมเออ มันก็คือมี่
มันคือแบบจิมมี่ทอมมี่แล้วมันคือเป็นตัวประโยคเดียวที่มันมีของทั้งคู่
เหมือนเวลาเรียนคณิตแล้วแยกคำว่ามี่ถูใช่ปะแล้วเราก็แยกใส่วงเล็บออกมา
อืม อืม
ว่าเป็นมี่กับมี่อ่ะ
อืม ก็ได้นะมีมี่อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเป็นใช่ก็เป็นมีมี่อ่ะ
โหอยากเล่นนะ
โห
เลือกทีมสมมติต้องเลือกสี่คนเป็น
ผม ขอร้องขอร้องผมขออยู่กับพี่ทอม ไม่เอาผมไม่เอา <laughs> ผมจะไปอยู่กับพี่ทอมแล้วผมจะวิ่งแบบพี่ทอม <laughs> ได้ยิงด้วย <laughs> เพราะพี่ทอมยิงปืนเก่งผมรู้ตอนเด็กผมเคยไปเล่นเพนบอลกับพวกพี่พี่ผมอะ
เออ เจ็บใช่ป่ะมันเจ็บนะเว้ยยิงแล้วมันม่วงนะ
เออคิดดูไอ้เด็กตัวน้อยอะ
เออตัว
วิ่งผมวิ่งหนีโดนพี่ไล่ยิงอะทั้งสนามอะเออ
ใช่เหรอ โคตรเกรียน
เกรียนจัดเลย
วันนั้นผมงงมากจริงๆอ่ะเอาจะบอกว่าตอนที่เริ่มเข้ามาที่ดูมันดิแรกๆใช่ไหมผมว่าจะเป็นคนเดียวที่ฟังอินดี้แล้วก็แบบฟังเพลงใต้ดินเพลงที่มันแบบ
อ่า
ไม่ mass อะเพลงที่มัน mass มาปกติคือทุกคนจะฟังใช่ปะ
อืม
แล้วพอผมเปิดเพลงของผมอะคนอื่นเขาจะงงว่าเพลงอะไรแล้วก็เราก็มีความคิดมาตลอดว่าเออเราแม่งฟังเพลงแปลกกว่าคนอื่นอะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแบบให้คนอื่นฟังอะเวลาฟังอะจะฟังแค่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออจนแบบวันนั้นแบบจิมมี่มาแล้วแบบจิมมี่ก็งงแล้วแบบจิมมี่บอกว่าเอ้าพี่ฟังเพลงนี้ด้วยเหรอ
อ่า
เฮ้ยอะไรอะพี่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
พี่ออฟโยนมาทำไมอ่ะใครที่งงว่าพี่ออฟโยนมาทำไมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าพี่ออฟโยนมาทำไม
เออ จิมมี่ก็บอกว่าจิมมี่ฟังเหมือนกันก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งอะคือแบบเหมือนแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบโหเป็นครั้งแรกที่แบบมีคนบอกว่าฟังเพลงแนวเนี้ยซึ่งเราโดนปฏิเสธมาตลอดอะแม่งก็แบบโอ้โหเจอเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม เออ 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 ใช่ใช่ทุกวันนั้นผมก็มาแนวเดียวกับพี่อ่ะ
อืม
ก็คือแบบก็ผมก็คือฟังแบบนี้มาโง่ๆของผมคนเดียว
อืม
เออ
ฮ่าฮ่า
แหน่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่หัวเราะไงอ่ะ
หัวเราะมันจะแบบ
มันต้องหัวเราะมันไม่สามารถทำได้เว้ยมันต้องแบบว่า
ใช่มันต้องแบบ
ธรรมชาติอ่ะ
ใช่มันจะหัวเราะอย่างคนอื่นกำลังหัวเราะกันแบบ100%ใช่ไหมของพี่ก็จะพุ่งไปเป็น150%อ่ะ
อืม จริงเหรอ
ใช่ผมลองสังเกตพี่นานมากแล้วใช่ใช่ตอนเราพี่หัวเราะอะเวลาพี่ฮาจริงๆนะ
โอ้โหแสดงว่าเป็นคนเสียงดังมาก อ๋อ
เออคนก็ชอบเลย
อ่ะโอเคคำถามต่อมาครับ
ครับ
ความหมาย
อือฮึ
ความหมายก่อนเลยอะ
เพราะว่า
ไม่รู้ดิรู้สึกว่าเพลงที่มันมีความหมายที่ดีมันก็มันฟังแล้วมันก็ไม่เบื่อเข้าใจปะมันคืออยู่กับความหมายอะมันไม่ใช่แบบ เมโลดี้ดนตรีหรืออะไรที่แบบแป๊บๆเราฟังบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเบื่อใช่ปะแต่ถ้าเป็นเพลงที่มันมีความหมายเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานๆอะเราก็จะฟังเพลงนั้นโดยที่ไม่เบื่อมันมีความหมาย
อ๋อ ตอนนั้นก็ อืมอืมอืม ก็ตอนนั้นใช้ตรรกะใช้สมอง
เออ อืม
ตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็ชอบทั้งสองแบบ
อ่า
เพราะว่าบางทีความหมายไม่ได้ฟังอะแค่แบบแค่หลับตาแล้วแบบฟังเมโลดี้เราชอบเมโลดี้เนี่ยแค่เสียงดนตรีนี้มาเราก็ชอบแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลว่า
อืมอืมอืม
อะไรเออ
เดี๋ยวก็
ทั้งสองอย่างเลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ยิ่งเราทำอะไรไปนานๆตอนแรกเราจะใช้ตรรกะไว้พี่แต่พอหลังจากนั้นเราเริ่มใช้ใจ
อืม อืม
อืม พูดเฉย
โอ้นี่ผมเป็นคนตัดนี่คือจังหวะสายตา spark กันไว้ผมขยี้เลยนะ แล้วก็มาขยี้กันตอนหลังอีกพูดเฉยๆแหวว
ๆเฉยๆสำหรับผมอะผมใช้ทำนองนะ
อือหือ
คือคำถามนี้มันเหมือนคำถามประมาณว่าแบบว่าเพลงเศร้าต้องเศร้าจากอะไรระหว่างความหมายกับทำนอง
อืม
สำหรับผมผมคิดว่าจริงๆแล้วเพลงอะมันต้องมีทำนองมาเพื่อที่มันจะทำให้เราแบบว่าต้องมาฟังที่ทำนองอะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเพลงไม่มีทำนองมันก็ไม่ใช่เพลงใช่ไหม
อืม
มันจะกลายเป็นบทกวีใช่แต่เพลงอะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเองด้วยทำนองของมันเองได้ถูกปะเออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วอะเพลงต้องฟังที่ทำนองครับ
อืม อืม ตอบ
สรุปตอบทำนองครับโอ้ยขอบคุณมากเลยที่สรุปให้
ครับผม อืม มีมี่นี่คือผมพูดเลยแต่ก่อนสมัยผมเป็นเด็กมารยาทมาก่อนทุกคนอาจจะไม่รู้ผมอะ
คืออะไรอ่ะ
เด็กมารยาทจะเป็นแบบ feel ที่แบบนักเรียนที่แบบต้องไป ตอนเช้าเข้าแถวเสร็จต้องไปแบบฝึกมารยาทไหว้งะแบบไหว้เคารพผู้ใหญ่ไหว้ครูไหว้พระอะไรเงี้ยวิธีการไหว้เออ
อ๋อเหรอ โอ้
แล้วก็คือพี่ๆที่แบบเป็นคนสอนอะเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วเขาก็เรียกผมมีมี่ มีมี่แล้วก็ทำเงี้ย
มีมี่อย่างนี้เหรอ
มีมี่แล้วก็อย่างเงี้ย
แปลว่าตอนเด็กนี่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มแน่นอน
เออถ้าเด็กๆนะเด็กแบบว่ามมัธยมต้นมั้ง
อ๋อ
เออ
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นหล่อเข้มแทนเออ
ถ้าสมมติไอ้ตีสี่ตีห้าหกโมงอะวันนั้นมันมีงานใช่ปะเราก็ไปทำงานปุ๊บเราก็จะนอนน้อยไปนอนไป 2-3 ชั่วโมง
อืม อืม เออเออ
เสร็จปุ๊บวันนั้นก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
เออ
แล้วก็หมดแรง <laughs> เรานอน2
มันก็เลยนอนเร็ว
ทุ่ม
เออโอเคโอเคโอเคก็นั่นแหละผมนอนดึกกว่าพี่ทอมมี่แต่พี่ทอมมี่นอนเช้า
อือฮึ
อืม พี่ต้องการอะไรบ้างดีวะ
ฮะ
ฮะ
คืออะไรนะอันนี้ถามพี่เหรอ
ไม่รู้ไม่ถาม
หาเร็วล่ะหาเร็วล่ะโอ้โหขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับก็รอผู้ใหญ่ใจดีซื้อบ้านให้อยู่ด้วยกันนะฮะ <laughs> ยอมถึงโอ้โห
มึงเอาอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
มัดมือชกไปเลย ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย
ดมตรงไหนพี่สัญญาก่อนว่าพี่จะไม่ดูดคอผม
เอ้ย
พี่ต้องห้ามดูดคอผม
ไม่ดูดไม่ดูด
ดมดมพี่ วันนั้นไม่เซอร์ไพรส์จริงพี่
เอาผมขอดมหน่อย
ดม ผมกินเหมือนอะไร
อ่ะขออีกที นึกไม่ออกขออีกที
อ่า
อ่ะผมให้คุณดมก่อน
เออขอดมอันนี้ดมจริงๆนะดมจริง
เอาเดี๋ยว
กลิ่นเหมือน เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้มานานอ่ะ พี่ออฟพี่ออฟไม่ได้ซักเสื้อตัวนี้นานเท่าไหร่แล้ว
น่า อ๋อ
ใช่ใช่
โอเคงั้นต้องดมตัวแล้วล่ะน่าจะมาจากเสื้อไม่น่าจะมาพี่ละ กลิ่นเจมี่เหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรวะขอดิ
เออ
มันกลิ่นอะไรวะบอกไม่ถูกอะ
เอาเป็นว่าก็กลิ่นทั่วไปปะ
เออเหมือนแบบกลิ่นดอกไม้ธรรมดา
อุ้ยผมจับยุงได้
สรุปจะเอากลิ่นเสื้อผ้าอยู่ในอับ
เออ พี่ตกลงใช่ผมว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นก็ได้กลิ่น
อ่ะผมให้ดมอันนี้น้ำหอมผม
กลิ่นน้ำหอมอ่ะ <laughs> เอาไป
<laughs> กลิ่นอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนมันจะขึ้นมาในหัวแล้วอะมันยากอะคำถามเนี้ยแต่คือมันแบบ
ของหวานหวาน
เออ
คาราเมล
เออประมาณนั้นอะ
ใช่ปะ
ใช่ ใช่มันกลิ่นคล้ายๆแบบเป็นแบบปลายๆของคาราเมล
อันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะจริงๆคือกินคาราเมลมากจนแบบว่าเหงื่อออกมาเป็นกลิ่นคาราเมลแล้ว
อันนี้เอา เออ อันนี้คือพูดจริงปะชอบ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น มีร็อก
วี vlog ของตัวเองใช่ไหมฮะ
ห้า
ของผมน่าจะ แต่ผมจำไม่ได้
อ่ะของผมก่อนแล้วกัน
โอเค
ก็ถ้า vlog แรกของผมนะครับก็น่าจะพาไปที่บาร์หรือว่าเป็นคาเฟ่ลับๆอะไรเงี้ยที่แบบคนภายนอกนี่ไม่สามารถ walk in เข้ามาได้คือต้องแบบเคยไปหรือว่ามีคนเคยบอกต่อถึงจะสามารถ
อ๋อ
ไปร้านนี้ได้ถูกแล้วก็ทางเข้ามันก็จะเข้าแบบแปลกๆด้วย
แปลกๆด้วยยังไงคือแบบต้อง
ใช่ อย่างเช่นคือ
ปกติเปิดประตูเข้าอันนี้ต้องทำไง
อันนี้ต้องเดินเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นห้องถ่ายรูปเลย
ห้องถ่ายรูป
แล้วกดปุ๊บก็จะเป็นประตูเปิดฟึบแล้วก็เข้าไป
ใช่เหรอเป็นแบบเหมือน ห้องแห่งความลับเงี้ยเหรอผมไปด้วยแล้วกันแต่ผมรอข้างนอกนะ
ใช่ โอเค
น่ากลัว
ทำไมไม่ไปเข้าไปข้างในสวยมาก
ข้างในคือดีเลยใช่ป่ะอ่า
ใช่ อืม
นะฮะของผมนะฮะก็จะพาไป เดินแถวบ้านอ่ะเดินเดินในฟาร์มอ่ะเดินแล้วก็ไล่ดูแล้วให้ไล่ดูให้แบบว่าดูว่าแถวบ้านที่ผมอยู่เป็นยังไง
เดินแถวบ้าน มีฟาร์มที่บ้านด้วยเหรอ
มีฟาร์มอยู่แล้วก็มีที่บ้านอยู่พี่
ฟาร์มเลี้ยงอะไรวะ
ฟาร์มเลี้ยงหมาไง
จริงเหรออ๋อ
เป็นฟาร์มหมาคือตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่า vlog แรกเนี่ยอาจจะเดินทั่วบ้านเลยเดินแบบหน้านิ่งๆอ่ะแล้วก็เดิน
ถ้าผมไปบ้านคุณนี่คุณต้องพาผมไปขับมอเตอร์คอร์ส
พี่ผม
คุณขายมือยัง
ยังไม่ขาย
เฮ้ยได้อย่างนี้ชอบเลย adventure
น่ากลัวนะมันน่ากลัวนะ
เฮ้ยขับได้
จริงเหรอพี่ขับได้ใช่ปะ
ผมทหารเก่า
ทหารไม่ได้ต้องขับมอเตอร์คอร์สพี่
พี่คุณรู้ว่าสมัยผมอยู่สนามยิงปืนที่ผมเป็นครูสอนยิงปืนอ่ะผมขี่
เออ ใช่เหรอ
ATV แบบ
จริงเหรอ
เออแบบ
เฮ้ย
แต่มันง่ายกว่ากันเยอะ <laughs> มอเตอร์คอร์ส
ไหนมันสี่
มอเตอร์คอร์สมันคือ200อะ
สองล้อสองล้อใช่ใช่ก็ได้ได้เดี๋ยวนั่นแหละถ้ามี
อ่า
vlog เดี๋ยวผมจัดการให้
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาพี่ไปเที่ยวระยองด้วย
อืม
อืม ผมชอบนะไปงานใช่ไหม
อืม
คนอื่นก็เป็นชื่อของเขาอะ
อืม
คนอื่นจะเป็นชื่อปึ๊บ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 
งง
ของเราของเรา
คนอื่นแฟนคลับที่อื่นงงเลยมองมา
ของเรามา พ่อมึงแม่มึงเอาใหญ่ๆแบบใหญ่ๆเลย
เออ ถ้าแบบว่าพูดด้วย energy ที่โมโหหน่อยก็โพ่งแม่มึงหรือยังมันได้แล้วแต่หมดเลย
ใช่ใช่หรือเราแบบตกใจพ่อมึงแม่มึงอย่างเงี้ย
เออแต่ว่า
เฮ้ยผมว่าเท่เลย
ของเรามันเป็น feel ที่แบบอารมณ์ดีไง
อ่า
พ่อมึงแม่มึงอ่า
อ่าได้ได้ได้มันเอาไหมเอาไหมเอานะเอานะคือผมอยากได้มากเลยนะแบบ
เออ
very good
ครับ อืมตึกตึกตึกทุกครั้งอะก่อนเข้าอะผมว่า
เพราะว่าตื่นเต้นเหรอ
เพราะว่า กินกาแฟมา <laughs> โหลดมา มันก็ตื่นเต้นแหละฮะคือแบบว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้เล่นแบบฉาก love scene ไง
ใช่ไหม
มันก็รู้สึกมันใหม่
มันก็
ในตอนนั้นนะ
ตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็จบเลยปะล่ะ
ก็ชินชินแล้วแหละ
ชินแล้วชินแล้วเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ่ะจบเลยปะล่ะ
ว่าเราต้องแบบ repeat กันเยอะๆแล้วเราต้องแบบฟังกันเยอะๆรู้สึกแบบเราพูดคล่อมจังหวะกันบ่อยมากเลย
เออ เออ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 
โอเค
ถ้าเป็นผมจองนมเย็น
เออ
ผมชอบนมเย็น
ผมชอบนมสด
ถ้าทไวส์เนี่ย ดูจาก
เอาบุคลิก
เอางี้เอางี้โอ้โหต้องแยกเลยว่า
อืม
ก่อนจะรู้จักหรือหลังรู้จักถ้าก่อนรู้จักพี่ทอมมี่คือจิวีชีวี
อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเด็กสุดใช่ป่ะ
อืม
อันนั้นที่เขาแบบจะเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแบบกระโตกกระตากอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนเด็กสุด
อืม
เขาจะต้องแบบว่าเหมือนต้องมีพี่ๆเขาก็เลยจะนิ่งๆ
นิ่งๆอืม
อันนั้นคือวันแรกที่ผมเข้าไปเจอพี่ทอมมี่
อืม
แล้วก็เป็นแค่วันเดียวที่ผมเห็นพี่ทอมมี่เป็นแบบนั้นนะฮะพอรู้จักกันเข้าไปเยอะๆเนี่ยพี่ทอมมี่ก็จะกลายเป็นแบบว่าเป็นซานะอะ
อืม ชนะคือใครอ่ะ
ซานะคือจะเป็นคนที่แบบว่ามี
ต่อยต่อยหอยเหรอ
อ่ะ
พูดแบบว่า
พูด เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่ได้พูดต่อยหอยแต่เป็นคนที่แบบเสียงแบบเสียงดังแล้วก็แบบว่าหัวเราะออกมาแล้วก็จะแบบว่าโพ่งๆออกมาไม่คือแบบเวลาพี่หัวเราะพี่ก็จะโพ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ อ๋อเออแต่ก็จริงก็จริง
ใช่ไหม
จริงจริงวันนี้นะครับเราก็จะมาร้องเพลง cover นะฮะ
ใช่ฮะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
กี่เหตุผลที่ทำให้เรารักกัน
เพลงนี้นะครับก็หลายๆคนนะครับอยากฟังนะฮะแล้วเราเนี่ยก็เคยร้องแต่ในไลฟ์ไม่เคยมาอัด Official หรืออะไรเงี้ยจริงจังจริงจังเลย
อือหือใช่ฮะ ใช่เลยครับ
ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกมาดูครับจะล่มหรือว่าจะรอดนะฮะ
ใช่ฮะ วันนี้เรียกได้ว่าเราจะมาสนองตัณหา นะ
มา ลองกันเลยฮะ ก่อนเคยเดินสวนกัน ฉันและเธอรู้จักกันเหมือนว่าเป็นคนอื่นไม่เคยชอบเลยยิ่งคิดว่าเราได้ไกลกันฉันยิ่งคิดไม่ออกลองคิดอีกที เหมือนมีมนต์บางอย่าง สะกดให้เราได้ใกล้กัน ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอก็เธอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง ฉันยิ่งคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆแล้วเธอกี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกัน คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัวหรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอก็เธอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง ฉันยิ่งคิดว่ามีคนรักกัน คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัวหรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว เย้จบแล้วนะครับผมกับ
จบแล้วนะครับผมกับ
เพลง
เพลง
<laughs> ชื่อเพลงอะไรวะลืม
กับเพลงเกียรติผล
จบไปแล้วครับกับเพลงกี่เหตุผลที่ทำให้รักกันนะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ ทุกคนว่าไงฮะ
ถ้าทุกคนว่ายังไงก็บอกด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งผลงานเพลงนะครับที่เราแบบมา cover นะฮะ
ฮะชื่อเพลงอะไรนะ
กี่เหตุผลที่ทำให้รักกันครับ
ชื่อเพลงอะไรนะฮะ
กี่เหตุผลที่ทำให้รักกันครับฮะกี่เหตุผลที่ทำให้รัก ครับผม
เอาละ
<laughs> โคตรโป๊ะเลย
เกียรติผลที่ทำให้รักนะฮะ
ใช่ครับ ก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์
ใช่ฮะกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ
Subscribe กดติดตามกดสมัครรับข้อมูลนะฮะ
ครับ
กดติดตามเป็นแฟนนะฮะ ได้หมดนะฮะขอให้ติดตามกันต่อไปก็พอ
ครับ
ถ้าวันนี้เล่นผิดเล่นไม่ดีร้องผิดร้องไม่ดีร้องพลาด
พวกคุณจะยังรักพวกเราอยู่ไหม
เป็นดราม่านั่นเหรอพี่
<laughs> ดึงไปเวนั้น <laughs> ครับ
นั่นแหละฮะก็ ฝากด้วยนะฮะกับเพลงเกียรติผลที่ทำให้รัก
ครับผม
ครับผม
ขอพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม